มาแล้วครับมาถึงเรียบร้อยครับโคตรกะเพราถาด เขาบอกมีกะเพราที่แบบน่าทานแล้วก็แบบถาดใหญ่ด้วย เชฟต้นบอกว่าตอนที่เดินเอาของเข้าไปเก็บข้างในเชฟต้นบอกว่ารอผมมาหกปีไม่รู้จริงเปล่า จริงป่ะเนี่ยเชฟต้น
ผมเฝ้ารอพี่มาหกปี
เฝ้ารอผมมาหกปี เขาเขาบอกเขาพูดมาทุกครั้งเลยครับว่าเขารอผมอยู่คนเดียวแต่จานนี้แบบจริงๆนะพอดีแบบจริงจังเลยอันเนี้ย
สุดยอดเลยครับ
เขาบอกว่า
เคยเคยเคยดูใน YouTube แล้วคิดว่าเหมือนเราเป็นต่อนะ
อืม
พอเห็นของจริงแล้วโอ้โหสุดยอดมากนี่ไง
โคตรกะเพราถาดบายเชฟต้นอยู่ตรงหัวหินที่เราจะไปตรงนี้เขาเรียกพิกัดว่าอะไรนะพี่ปูถามพี่ปู
มันจะเป็นแถวแถวท็อปหัวหินตรงตลาดใหญ่เลยอะพี่
ตรงตรงนู้นใช่ไหม
ใช่มันจะต้องเลยไปใกล้ๆพระราชวังไกลกังวลอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราขับมากี่ชั่วโมงนะประมาณ
ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งอะ หกปีรอผมอยู่คนเดียวเอาตรงๆครับอย่างแรกยังไม่รู้ว่ากะเพราเขาอร่อยไหมแต่สิ่งแรก
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดโพสให้ดูด้วยว่าผมโพสไว้เมื่อหกปีที่แล้ว
เพื่อ
ครั้งแรกที่
รอผมมาหกปีขนลุกเลยครับผมดีใจที่แบบก็ไม่คิดว่าจะมีคนคนหนึ่งรอเราอยู่ถึงหกปีนะครับเราดีวันนี้เรามาพี่ต้นทำแบบที่พี่ขายแบบสุดฝีมือให้ผมกินเลย
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้เลย
จัดแบบสุดฝีมือแล้วก็แบบ
มา มาช่วงนี้ดีอย่างหนึ่งมีปลาหมึกสดๆไม่ดองน้ำ
อันนี้คือไม่อ๋อคือไม่มีนับคือจากขึ้นจากน้ำทะเลก็ขายเลย เป็นที่นี่เขาใช้หมึกสดๆแบบไม่ผ่านน้ำแบบคือจากทะเลแล้วก็มาให้เรากินเลย
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหมึกแห้งสามารถนำไปทอดในน้ำมันโดยที่ว่า
นี่นี่เป็นอย่างนี้
หมึกจะไม่กระทุไม่กระเด็นใส่หน้าเลยเนื้อสัมผัสการกินมันจะกรอบอันอันนี้ก็คือหนึ่งปีจะมีทานประมาณ หกสิบเจ็ดเดือนครับ
ตลอดหกปีดีใจมากนะครับที่ได้มาสักทีนะครับขอบคุณนะครับจัดให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ว้าว โอ้ยกะเพราจานเล็กๆเนาะ <laughs> แล้วถ้าเกิดคนกินหมดอย่างนี้สองสามถาดได้ไหมครับสองสามถาดได้ไหมครับ นี่เราเล่น สงสัยว่านี่คือกะเพราหรือกระทงโอ้ใหญ่จริงในนี้ฮะที่เห็นเนี่ยก็จะมีอืมลำทอดน้ำปลามีหมูทอดเนื้อปูมีกุ้งโอ้เยอะครับลองกินเลยอันนี้ที่เขาบอกหมึกที่ไม่ผ่านน้ำจืดเลย มาจะไม่ได้กินทุกครั้งถ้ามีของจะได้กินนะไปครับได้กินแล้วครับ แล้วนี่กะเพราหรือบิงซู อืมฮะ อ๋อ กองเชียร์ นี่หมึกผัดน้ำดำ
ผัดน้ำดำมีไข่ทุกตัว
ข้าวผัดกะเพรารสชาติโอเคเลยนะฮะถือว่าเป็นกะเพราที่ใช้ได้อีกร้านเลยนะ ข้าวพูนเลยนะครับนี่อันนี้คือความละอุของข้าวอ่ะมันมันร้อนมากผมต้องเอามาแบบผึ่งลมให้มันแบบดูดิมันมันมันร้อนมัน เออคือให้แบบเต็มชิ้นเต็มอันอยู่นะฮะ โอ้ร้อน อืม
หมึกกระตอยไข่ต้มหวาน
ต้มหวานหมึกกระตอยไข่
สองอย่างนี้
เดี๋ยวเราได้กินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กินเราขอกินก่อนเพราะว่าความแบบนี้ก็คงไม่น่ารีบกิน บุ๋มไล่ไล่หน่อยดิหรือหรือสั่งให้มันมาอีกจานแล้วให้มันตอมจานเดียวไป อืม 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 ไอ้บุ๋มมึงจัดการดิอ่ะ กูมอบมอบหน้าที่ให้มึงเพราะเรายังไม่ได้กินเดี๋ยวมันจะมีเพราะว่ามันเป็นอาหารทะเลเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ หมึกน้ำดำหมึกน้ำดำ อันนี้ผัดน้ำอร่อยมากเลยเฮ้ยอันนี้ผัดอร่อยมากที่ชอบอ่ะ อุ้ยต้มหวานก็อร่อยอ่ะ อร่อยบอสแต่ว่ามันต้องคัดไอ้นี่ออกเว้ยมันกินทำเดียวไม่ได้มันต้องเป็นอย่างนี้ดึงออก ไอตัวน้ำดำเขาอร่อย นี่ฮะ อืมอร่อยอ่ะ อร่อยเลย ขอขอกินสักคำได้ไหมอ่ะ เฮ้ยน่ากินอ่ะอันนี้ครับหมึกคั่วพริกเกลือเอ้ย ปูไงผมชอบกินคั่วพริกเกลือมากครับส่วนตัวนะ มันร้อนไงข้าวโอ้โหทำแผนกการบินนะแถวนี้ไปครับ หืมรสชาติที่ใช่เลยอันนี้อร่อยครับอร่อยมาก อืม เดี๋ยวกินทีละอย่างก่อนขอกินอันนี้ก่อน อือหือ เป็นหมูทอดไง อือหือ หมูทอดเวลากินกับกะเพรามันก็อร่อยเหมือนกันนะ
พี่เขา เอาพัดลมมาทุก
บริการ
โอ้บริการดีมากอย่างนี้อย่างนี้สู้ตายเลย
ตัวในร้านจริง
อย่างนี้สู้ตายเลย อันนี้คือกินพยายามแบบคุยให้มันตกลงมาเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่มันละลาย แต่ก่อนอื่นครับผมต้องขอขอบคุณมากๆครับผมผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่สนับสนุนช่องพีทแหลกมานะครับขอบคุณมากๆครับผมน้ำมันพืชตราองุ่น น้ำมันที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับเป็น soft oil ครับที่สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายครับเหมาะสำหรับการทำอาหารทุกประเภทครับไม่ว่าจะอบทอดผัดรวมถึงเบเกอรี่และน้ำสลัดครับน้ำมันสีเหลืองทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพสูงเป็นน้ำมันที่ไม่อิ่มตัวและผ่านขั้นตอนการกลั่นด้วยเทคโนโลยีนาโนทำให้ไม่เป็นไขใสสะอาดมีคุณค่าทางอาหารสูงครับอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า และวิตามิน อี ธรรมชาติครับซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลครับลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยครับดีไซน์ขวดใหม่จับถนัดมือครับฝาดึงสะดวกครับเทเป็นสายไม่หกเลอะเทอะนะฮะและยังลดการใช้พลาสติกครับเพื่อสนับสนุนสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับผมว่าเรื่องนี้แหละครับควรใส่ใจมากๆนะครับขอบคุณวัตถุดิบหลักของผมด้วยนะฮะน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับเพราะว่าเขาใส่ใจรสชาติและใส่ใจสุขภาพครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับดีที่สุดคือความใส่ใจครับ เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่มาแล้วไอ้ไม้เขียวๆอะ เอาให้มันบินแล้วติดไปเลย มา โอ้ยคุณรู้สึกว่ามันอะไรมันวู้ว้าวว้าว หรือจะให้แลบลิ้นแล้วเข้าปากเลย หมึกเนี้ยกินอร่อยนะ
หมึกหมึกอันนี้ผมผมไม่ได้หมัก
อร่อยครับ
เป็นรสชาติของหมึกเลย
เป็นรสชาติของหมึกเลยครับผมไม่ได้ผ่านการหมักอะไรใดๆทั้งสิ้น
มันมีความเค็มในตัวของมันนะอร่อยครับ
ครับแล้วก็มีความมีความกรอบของเนื้อมัน
มันอร่อยมากพี่อันนี้ก็ดีเลยอ่ะ
อันนี้คือหนึ่งปีมีทานครั้งเดียว
ปีหนึ่งจะมีทานประมาณกี่เดือน
ประมาณ ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับแต่ก็ไม่ได้มีทุกวัน
อ๋อ อืม
ลมแรงไม่มีฝนตกก็ไม่มี
อืมตัวหมึกอะรสชาติมันดีมาก อันนี้อันไหนหมึกกล้วยครับ
อันนี้อันนี้คือหมึกกล้วยครับ อันนี้คือ
อ๋อนี่คือกล้วย
อันนี้ก็
อันนี้คือกระตอย ว้าว
ทุกอย่างที่ร้านจะใช้เป็นปลาหมึกตัวทั้งหมดไม่มีการหั่นเป็นชิ้น
ไม่มีหั่นเพราะว่าที่นี่ไม่มีเขียงกับมีด <laughs> เดี๋ยวต้นพูดอะไรปะไม่น่ามารอมึงหกปีเลยเนาะอะไรเงี้ยไปครับ ขอลองชิมหน่อยสิ โอ้ ไอ้ต้นคนทำอาหารใช้ได้แล้วน้ำต้มยำน้ำใสเขาก็รสชาติดีนะครับหอมพริกเปรี้ยวไม่ได้เยอะมากแต่แบบกลมกล่อม เดี๋ยวขอบีบมาบีบบีบพื้นที่มาหน่อยเขาเรียกว่าบีบวง
นะคือเขาเชฟต้นบอกว่ามาเนี่ย ไม่เคยมีใครกินหมดเลยนะถาดเนี้ย
สี่คนก็ไม่เคย
อืม
สี่คนก็กินไม่หมด
เมนูตะกี้ปกติใส่กล่องเขาก็ให้เยอะเลยใช่ปะไม่ใช่แบบเรามาถ่ายแล้วเขาให้เยอะไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย
พี่หันไปดูข้าว ให้
เขาให้เยอะทุกจานดูข้าวดิดูนะครับเห็นไหมครับข้าวเขา
เอาไปพี่คุณแล้วพี่โยชน์
นะครับตัดภาพมาที่ห้องส่งเรา แต่จานนี้แบบจริงๆนะพอดีแบบจริงจังเลยอันเนี้ย กินข้าวกะเพราจานเดียวจริงๆ พอกินหมึกสดๆมันก็รู้สึกอร่อยนะ แล้วตัวมันไม่ได้ไซส์แบบไม่ได้ไซส์แบบใหญ่เวอร์มันก็แบบกินพอดีคำคำนึงอย่างเงี้ย วัตถุดิบสดดีครับดีนี่เยี่ยมเลยคือเขาชอบกินแบบไหนอ่ะเขาก็ผัดรสชาติแบบนั้นเขาไม่ชอบกินกะเพราแยะเขาก็ผัดแห้งๆเขาก็ผัดแบบนั้น เฮ้ย ทีมงานพวกหมึกพวกนี้ไปกินได้เลยนะ แล้วจริงแบบนี่ได้ลองทุกอย่างแล้วโอเคมาก อืม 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 อร่อยมาก
สุดยอดเลยครับ
เขาบอกว่า
เคยเคยเคยดูใน YouTube
อืม
คิดว่าเหมือนใน TikTok นะ พอเห็นของจริงแล้วโอ้โหสุดยอดมากนี่ไง
โอ้โหมีความสุขมากขอบคุณนะพี่ขอบก่อนอื่นขอบคุณก่อนเลยขอบคุณมากๆครับอันนี้ดีใจนะดีใจส่วนตัวดีใจมากๆเชฟต้นบอกว่ารอผมมาหกปีไม่รู้จริงเปล่า จริงป่ะเนี่ยเชฟต้น
ผมเฝ้ารอพี่มาหกปี
เฝ้ารอผมมาหกปี อ่าจริงๆนะครับวันนี้มาเนี่ยคือถือว่ามาหัวหินมาก็ถือว่าคุ้มนะเพราะร้านเขามีทุกอย่างมีตั้งแต่เนื้อปูหมึกแบบเป็นหมึกกล้วยเป็นแบบไซส์แบบคือไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ผ่านน้ำจืดเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับแล้วก็แบบให้แบบเต็มชิ้นน้ำอันมีหมูหมูอะไรนะชุบแป้งทอดหมูทอดอย่างเงี้ยโอ้โหมาอยู่ในนี้ด้วยเนื้อปูแบบ สดๆเลยอ่ะน่าสนใจมาก ถ้าใครอยากจะมานะครับ ร้านโคตรกะเพราถาด by เชฟต้นนะที่หัวหินซอย แปดสิบแปด แวะมาได้นะครับ ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มทุกวันนะครับ ถือเป็นร้านที่โอเคเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะ ก็ฝากหน่อยแล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม ผมว่านะ เมนูอื่นก็ดีอยู่นะ เยี่ยมเลยนะ